สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ตรงมาตรวัดของ Attrage นะครับ ตรงหน้าจอ MID Multi Information Display นะครับ เผื่อว่าหลายๆคนยังงงๆอยู่ว่ามันมันมันอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่โหมด Average นะครับ ก็คือประมาณว่า อัตราความสิ้นเปลืองน้ำมัน ที่เรา ใช้อยู่ ซึ่งตรงนี้มันดู ไม่ได้นะครับ ในกรณีรถติดหรือว่าจอดอย่างเนี้ย ตอนนี้เราจอด เปิดแอร์อยู่นะครับ ขึ้นมาสองกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มันไม่ใช่นะครับ ดูแค่เป็นคร่าวๆ เป็นทริปเป็นทริปวิ่ง ระยะเวลาใดเวลาหนึ่งก็มาดูว่าโอเคนะครับ ตรงหรือเปล่านะครับ หรือว่ากินแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ ไปดูดีกว่าครับว่ามันมันมันมีอะไรบ้างนะครับ นับจากเอเวอเรสต์ไปนะครับ กดตรงก้านยาวๆนี้ครับ กดไปทีนึงนะครับ มีรูปกุญแจ มีเลข เก้าร้อย กิโลเมตร นะครับ ตอนนี้ก็คือจะบอกว่าอีกประมาณ เก้าร้อย โลเนี่ยจะถึงระยะเวลา ที่ต้องเข้าตามรับการตรวจเช็คตามระยะ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ของผมเลย เก้าร้อย โลนะครับ คนอื่นอาจจะเป็นหลักอื่นไปนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ขึ้นเป็นสามนะครับ อันนี้คือ มันจะบอกว่าเหลือเวลาอีกสามเดือนนะ จะถึงกำหนดต้องเข้าสู่แล้วล่ะ ในกรณีที่ ระยะทางที่วิ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ก็ดูไปนะครับ อีกทีนึงนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นระยะทางทั้งหมดที่รถ Attrage ของพวกเราเนี่ยวิ่งมาแล้วนะครับ ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องนะครับ ของรถนะครับ ของผมก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สัมพันธ์กับเมื่อกี้ที่ว่าอีกประมาณ เก้าร้อย โลต้องเข้าศูนย์นะครับ อ่า อันนี้ A หกสิบห้า กิโลก็คือ Trip A นะครับ สังเกตตัว A ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น ตัวนี้จะ reset ได้นะครับ จะประมาณว่าเราจะตั้งค่าว่า เราเริ่มต้นนับณจุดใดจุดหนึ่งว่าวิ่งได้กี่กิโลอะไรประมาณนี้ สมมติว่าเติมเต็มถังมานะครับ ก็กด reset อันนี้ผมเติมเต็มถังผมก็กด reset มานะครับ B ก็ เหมือนกันครับ ใช้คู่กับ A ในการกด reset ทั้ง A ทั้ง B เนี่ย กดตัวนี้ค้างไว้ครับ อ่า ตัวเลขจะเป็นศูนย์แค่นี้เองครับ ต่อไปนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น Trip A เหมือนกันแต่สามร้อยเก้าสิบ ดูที่ลูกศรบนบาร์น้ำมันนะ จะเป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะครับ ก็หมายถึงว่า น้ำมันในขณะนี้จะวิ่งอีกได้อีกประมาณ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ นะครับ อีกที่นึง ตัวนี้นะครับ คือกลับมาที่เดิมนะครับ average นะครับ คืออัตราสิ้นเปลืองของ น้ำมันที่เราใช้อยู่ในขณะนั้นนะครับ แค่นี้ครับ ทีนี้ถ้าในจังหวะที่เราเปิดไฟ อ่า นี่ผมเปิดไฟหรี่นะครับ มันจะมีเพิ่มมาอีก อันหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็คือปรับความสว่างของไฟหน้านะครับ ไอ้ไฟหรี่ในรถนะครับ ปรับได้โดยการกดปุ่มนี้ครับค้างไว้ อ่าเนี่ยครับ ถ้าจะเปลี่ยนแล้วก็กดค้างไว้มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็วนกลับมาที่เดิมอันนี้ผมกดเปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่ใช่ละ กด ปึ๊บนะครับ อ่าเห็นไหมศูนย์ศูนย์จะหายไป อันนี้คือยอมรับกดอีก ศูนย์หายอีกคือหรี่ลงมากแล้ว กดทีทีก็คือเป็นการ accept คือยอมรับว่าเอาค่านี้นะแต่ถ้าไม่ใช้ก็กดอีกครับ อ่ามันจะเต็มเลยครับสี่ ก็เอาว่าจะเอาแค่ไหนนะครับ อ่านะครับ ชอบสว่างก็ สี่ขีดเต็มชอบสว่างน้อยก็ประมาณนี้แล้วก็กด แค่นี้ครับจบแล้วครับ ขอบคุณครับผม